สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำการบล็อกน้ำยานะครับ จะแนะนำวิธีการบล็อกน้ำยานะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องรู้จักท่อแอร์ก่อนครับ ท่อ main ท่อแอร์จะมีท่อ อัดและท่อดูดนะครับ เราจะเอาเกียร์ใส่ตรงท่อดูดนะครับ อันนี้เราก็ดูเข็มน้ำยานะครับ อยู่ที่ร้อยห้าสิบ อ่า นี่น้ำยา น้ำยาปกตินะครับ ตอนแรกก็เราก็เอาหกเหลี่ยมนะครับ มาขันตรงท่ออัดนะครับ ท่อเล็กครับ อ่า ปิดก่อน อ่า แล้วเราก็มาขันท่อดูดตามอีกทีนึง เก็บสุดเหมือนกันครับ แล้วเราก็ขันท่ออัดให้สุดเลยครับ อ่ะ สุดละ ต่อไปเข็มมันก็จะดิ่งลงนะครับ ดูดน้ำยา แล้วเราก็เตรียมปิด ท่อดูดนะครับ อ่า ปิดเลยครับ อันนี้ก็หมุน อ่า นี่ปิดเรียบร้อย แล้วก็ปิดเบรกเกอร์ลงครับ โอเค อันนี้คือ การบล็อกน้ำยานะครับ สวัสดีครับ